ไม่มีอุปกรณ์ safety ไว้ใช้ในการปฏิบัติงาน เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งในไซต์งานก่อสร้าง พนักงานถูกไฟฟ้าดูด การแก้ปัญหาอุบัติเหตุในการทำงานคือสิ่งที่คุณต้องการใช่หรือไม่ รองเท้านิรภัยหัวเหล็กหนังแท้ พื้นไนไตร ผลิตจากหนังแท้อย่างดี แข็งแรง ทนทาน อายุการใช้งานมากกว่า ห้า ปี พื้นรองเท้าทนต่อการสึกกร่อนถึง สิบ เท่า ป้องกันน้ำเข้ารองเท้า ลดอุบัติเหตุในระหว่างการปฏิบัติงานได้ทันที เพิ่มความปลอดภัยให้คุณและพนักงานของคุณได้แน่นอน มีหลายขนาดให้เลือกตั้งแต่ไซส์ สามสิบหก ถึง สี่สิบห้า ต้านทานไฟฟ้าได้มากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น โอห์ม บริการจัดส่งฟรีกรุงเทพและปริมณฑล เมื่อซื้อสินค้าครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษทางร้านไทยจราจรขยายพื้นที่จัดส่งฟรี เพียงคุณสั่งซื้อครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นี่คือผลงานของร้านไทยจราจรที่ลูกค้ามากกว่า สามแสน ราย ให้ความไว้วางใจ หมดเขตภายในเดือนนี้เท่านั้น
อย่าลืมกดไลค์ Facebook Page Subscribe YouTube เพื่อจะไม่พลาดสินค้าและบริการดีๆจากร้านไทยจราจรนะคะ บ๊ายบาย